ของอกล่องแพงเลย แพงกว่าน้ำดอกไม้พุ่นจ้า
เออ มันหอม
อันน้ำดอกไม้โลละ 15 บาท อกล่อง 60 พุ่น กรุงเทพฯ
เอาอกล่องแพงกว่าสิ
แพงกว่ากรุงเทพฯเนี่ย แล้วขนาดพวกเขียวเสวย พวกกัน ไอ้อิหยังพวกนี้ยังบ่แพงซ้ำมัน อกล่องเลย อกล่องแพงเลย
แตงโมเขาเลย
โอ้ แตงโมไอ้ไผขึ้นเป็นหน่วยดีแท้ไผ ปลูกเป็น ปลูกเป็นหวานี่
ต้องมากินน้ำเด้อกรุงเทพฯอะ
ได้สุกจักหน่วยแล้วบ่
ฮะ
สุกจักหน่วยแล้วบ่
บัว บัว
โอ้ ขยันหดตัวนี้ ขยันดูแลมันก็เป็น
หดแน่ก็ดี
แตงโม
ใช่ หน่วยมันเนี่ย พุ่น หน่วยใหญ่พุ่น
แม่นพวกเจ้าเป็นผู้สาวหวานแซว
ว่ามันเสียง
มันบ่มาทัน มันบ่ทันมาเบิ่งใกล้
มันเอิ้นป้า เขาจะมันเอิ้นป้านี่ล่ะ
มันมาเบิ่งใกล้ๆแล้วสิว่า อ๋อ
เอามาใส่เนาะ
โอ้ โห ตัวหน่วยใหญ่ตัวนี้ ใกล้จะได้กินแล้วต้น อันนี้ต้นกระท่อม
บ้านอยู่ใกล้เฮือนเนาะ
ออมครับ กระท่อม เดี๋ยวจังเอา มันพันธุ์มัน เดี๋ยวจังค่อยอันนี้มาก็ได้ดอก อยู่ไส อยู่พุ่นบ่
อันนั้นน้ำใบเนาะ น้ำเศษอาหาร น้ำล้างถ้วย
ไส
ต้น
กล้วยนั่นบ่
เออ มันได้ใบยิน
เออ น้ำมันได้น้ำ
มันได้น้ำ
ใกล้ๆกัน
ดินมันแข็งมันบ่อันนี้เด้
ดินมันแข็งอยู่ไส
นี่ล่ะ ดินมันแข็งมันเกิดยาก
โอ้ย
คือจั่งต้นไม้อ้ายบ่เห็นบ่ เหลืองห้อยๆ มันดินมันแน่น
เออ กันนี่เด้ เอา แห้ง เอาอันนี้ใส่เด้
แห้งหดน้ำแห้งดินแน่น
เปียงใส่เด้ นี่เด้
ไผคือขยัน
มีออกซิเจนนี่เด้
ปลูกขยันเฮ็ด
เดี๋ยวใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ไต่มันอีกแล้ว ใส่ละบัด ทอมทอม
เอามาจักต้น ต้นเบี้ยจักบาทอะไผ
ต้นน้อยๆสีจักบาทนี่
นี่ 30
30
อันนี้ 50
น้อยๆสิ30ก็เกิด เอา <laughs> นี่เปยระวังเลยเอาถุงออกแน่ตีที่
แม่นตั่ว มันจั่งสิรากมันได้ซอนไซไปได้
ผู้ใดเขาสิปลูกทั้งถุงอยู่นี่
เป็นหยาดบ่ หยาดบ่ถุงออก
ผู้ใดเขาสิปลูกทั้งถุง เป็นบาป
อันใดที่อ้ายปลูกไว้แหน่นี่ ที่มันขึ้นขึ้น
ทำไปสิ
ที่ใส่
หมดอยู่นี่แหล้ว มีอันใดแหน่ที่อ้ายปลูกไว้แล้วมันขึ้น มีอันใดที่ปลูกไว้แหน่แล้วมันตาย
ตายหมด
เอ้า
จะปลูกอีหยัง
คันเจ้าปลูกตายหมดเจ้าอย่าปลูกเดะอ้าย ต้องให้คนที่เขาปลูกขึ้น นี่อ้ายไพมันปลูก
นี่เรียกปลูกบ่ยังคือกัน
คันอ้ายปลูกตายหมดมันก็ตายหมดเดะ เพราะมือร้อนน่ะ ปลูกบ่ขึ้น
บอกกับมือหอนคือกันเลย
เอ้า แต่ก็ยังขึ้นอยู่นั่นเดะ
เออปลูกไง
แตงบักหยังก็ยังเป็นหน่วยอยู่นั่นเดะ เขาบ่
อ่ะโอเคมาให้ จัดไป ขึ้นบ่ขึ้นได้ยังไงอ่ะเนี่ย หาว่าหลาย
เอ้า เพิ่นว่าตายหมด
ใส่บุไผ่ที่ไอ้ปลูกไว้ตอนนั้น เพราะว่าสงสัยนี่แหละมั้ง ไหนนี่
ผู้ใดเฮ็ด อั่น แนวตักน้ำให้
ต่อตา
แฟนแฟน
นึกว่าพ่อเพชรมันคือฉลาดแท้
ไอ้อันกล้วยจะปลูกไว้คุณบอก
อืม
โอ้ คุณลุงไงอยู่บ่
มันเป็นจะขึ้นบ่จะว่า
คุณลุงไงอยู่บ่
ก็บ่ไงไปไหน
ไม่เดี๋ยวนะ
ปลูกง่ายกว่าปลูกโลกก็ขึ้น
หือ มันเย็นนี่แหล้ว
ไอ้อันนั้น ไอ้อีหยังก่อนล่ะ ไอ้ บักนาวอีหยัง ใบมะกรูดจะปลูกไว้ตรงไหน
โอ้ย
ขึ้นอยู่บ่
อยู่แต่ว่า
ดินมันแก่น ต้นอิหยังซั้นอยู่นำขอบขอบนี่ไผ
ผักปัง
ผักปัง ต้นผักปังบ่ ผักปังมันใหญ่
นั่นข้าว
มันต้นใหญ่อยู่บ่คะมันใหญ่
อันใด
ผักปังนี่
บัวผักปังจะเตี้ยนึง
เอ้า ปลูกไว้กิน
นั่นต้นข้าวสีเตี้ย
ปากไว้กิน เปิดกินกับหยังผักปัง
ลวกกินตะกอน
อืม พริกใหญ่มาปลูกทางนี้เหี่ยวหมด ดกขนาด
โอ้ยดมนะ
คือบ่ปลูกพวกผักสะระแหน่ ผักอันนี้แหน่ จั่งบ่ได้ซื้อเพิ่นแต่เวลาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย
เป็นไงหน้าบ้าน
บ่ บักพริกมันนี่ก็ย้ายคือกันบ่นี่
ไป
ย้ายมาบ่
เออ เป็นบ้านนั่นเด้พี่ น้ำหก น้ำบ้าน ตาก็เอา หัวมา
ม่วงอีหยังอันเนี้ยนะไผ
บอกว่าหยังบุ้งไปสั่งมา
ไผสั่งมา
สั่งมาน้ำช่วยกล้วยเนี่ย
ไอ้มะลาบ่ ผู้ใด
ว่าเป็นหอยสองเลย
งามพ้นแล้วนี่ปลูกไว้คู่สาเนี่ย
มะละกอ มีซุอย่างต้นบัดนี้ต่อไปนี้บ่ได้ซื้อเขาแม่นบ่บัดนี้
เป็นไง เพื่อนจะซื้อเอาปลาที่2,000
บ่
อ่า
แต่ว่ามันเป็นปลาตะเพียน
นะไพ่ เจ้าอยากให้บักโม่เจ้าหน่วยไง เจ้าอย่าเอาไว้หลายหน่วย
บอก
แม่นหน่วยกกเจ้าปิดถิ่มเลยต้มเลย
ต้มจะปวน
แม่นหน่วยไอ้สามหน่วยแรกอะเจ้าปิดถิ่มเลย สามที่จริงเขาปิดหกผุนเด้ บัดนี้หน่วยที่เจ็ดนี่มันจะมาใหญ่ใหญ่
ก็นี่เลยคือยังมีรอยปิดอยู่นี่
อันมันออกมาหน่วยแรกนี่ปิดถิ่มปิดถิ่มปิดถิ่มเลย
ผู้ใดมาย่างเหยียบ
บัดที่นี่พูดไปเอาหน่วย ที่สี่ห้า มันสิหน่วยไง อันนั้นปลูก จังสิ ดกแต่ว่าหน่วยน้อยๆออดๆแอดๆเออมันสิดก แต่ทีนี้คันเอาเสียหน่วยใหญ่เนี่ยเราต้องปิดหน่วยไอ้กกมันปิดแล้วเอาหน่วยหลัง
เก็บยอดสะเดาไปกินกับป่นในเปียงนี่
หน่วยหนึ่งสองสามนี่ก็ปิดที่รถ
เอ้า หมดแล้วติอาหาร
ยัง เอา
ให้ทางเดียวติ คือบ่ให้ทาง
เออ เห็นตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ก็มี ใส่ว่าอันนี้ นี่บอก บ่แม่นนะ
พี่ นี่ไง ตายแล้ว นี่
ต้นอัน ศัตรูกินเกลี้ยงจับเลย
นี่ <laughs> ตายแล้ว
ใบซอยหมดเลย
มันปลูกนำดินจั่งซี้บ่เกิดบ่
เกิด แต่ว่าอันไอ้นี่มันหลาย แมงมันหลาย
แมงมากินใบ
ต้นไม้เจอแมงกินเกลี้ยง
ต้นอีหยังนั่น
ต้นไอ้อันคำแปร คำเลี่ยมเท่านั้นน่ะ
อ๋อ
เอ้ย ก็เบิ่งแต่ต้นกล้วยอยู่น่ะ
ปลาตัวใหญ่คือปลาหยังที่เห็น ที่ให้อาหารปลาแล้วมันคืออะไร
ตะเพียน ออกนอนแล้วต้นน่ะ เอาไปให้กัน ข้างใน
หือ มันก็เฮ็ดให้ปลาอยู่ตั่ว
เกิดเสยบ่อยู่ค่ะ
<laughs> ลงอยู่ในน้ำเกิดเสยว่ะ
นั่ง
เป็นตาฮักแท้
โอ้ยบ่หักเลย
เฮ้ย มันแข็งอยู่บ่
เสีย
ขึ้นเสยเลยว่าอยู่ค่ะ โอ้ย เป็นตาฮักแท้ ย้าน ไม้มันแข็งซะบ่ ไม้มันแข็งเหรอ เดินมา
ผู้ใดเฮ็ดให้
ปอบ เด็ดบ่ทันหมดบ่
นั่นแล้ว
เอาเด็ดหมดแล้วแล้ว ต้นน้อยลงบาดนี้ ขอตัดออกบ่
เออ ตัดออก
ไปโตนแท้ ถูกตัดซ้ำบัดนี้ เขาให้ตัดจั่งซั้นบ่
จักแล้ว
ตัดเหี้ยนแท้
ตัดโลด เดี๋ยวมันบ่ตายมันก็แตกซั่นล่ะ คันมันบ่แตกมันก็ตายแค่นั้นเอง
สองอย่าง
เออ มันบ่อยากตายมันก็ต้องแตกออกแค่นั้นล่ะ
มันบ่มีใบหายอากาศ พอแล้ว ตัดจำหลายมันสิบ่เกิด ลืมถ่ายตอนลูกดกไว้
อ้ายเอ้ย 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 น้องยังบ่มีผู้บ่าวเป็นผู้สาวมาสองสามแลง ได้แต่นั่งโจโคเฮ็ดโจโลจนหน้ามันแห้ง ได้แต่แนมหนทางเห็นไผย่างก็ออกมาแยง ฮอดยามคืนยามแลงนอนตะแคงพลิกไปพลิกมา น้องยังบ่มีผู้บ่าว ฮอดยามหนาวก็มีแต่ผ้า ได้แต่คนอีปอมเว้าอ้อมอ้อมผู้เดียวคือบา บ่มีสายคิดต่อ บ่มีคู่คลอ บ่มีคู่ค้า ยามเมื่อฝนหล่นมาลมพัดซาก็ก อดแต่หมอนโอ้โอ้โอ้ย เป็นสาวตรงโตยบ่มีคู่ซ้อน เป็นสาวต้องตอนบ่มีคู่เคียง ก็ได้แต่เพียงเหลืออกเหลือใจ สิเฮ็ดจังใดละหัวใจแปนแปน น้องยังบ่มีผู้บ่าวยังเป็นสาวผู้เดียวแขนแขน ใจแต่แนมเบิ่งหมู่เขามีคู่ไปกันเล่นแจน มาสะดือผู้บ่าวถ้าขาดผู้สาวเป็นผู้ควงแขน หากว่าเป็นสายแนนสิให้น้องแลนน้ำอายกะยอ โอ้โอ้โอ้ย เป็นสาวตรงโตยบ่มีคู่ซ้อน เป็นสาวต้องตอนบ่มีคู่เคียง ก็ได้แต่เพียงเหลืออกเหลือใจ สิเฮ็ดจังใดละหัวใจแปนแปน น้องยังบ่มีผู้บ่าวยังเป็นสาวผู้เดียวแขนแขน ใจแต่แนมเบิ่งหมู่เขามีคู่ไปกันเล่นแจน มาสะดือผู้บ่าวถ้าขาดผู้สาวเป็นผู้ควงแขน หากว่าเป็นสายแนนสิให้น้องแลนน้ำอายกะยอ